สียงดังมาก
ฟิล์มด้วยฟิล์มด้วย
ไอเล่นกลายเป็น
ต้องปิดเสียงอะไรปะเนี่ยพูดได้
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดพี่
แต่ทุกอย่างมัน reset ละกูว่า
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
มารวมอ่ะเดี๋ยวมึงฟังกูนะเรื่องแรกมึงเห็นแล้วใช่ไหมผลที่ตามมาเวลาพวกมึงหลุดแล้วเป็นไง เห็นแล้วใช่ไหมที่หลังอย่าทำอีกนะเว้ยเพื่อน เพราะว่า NTR คือครอบครัวแบบอาซัน มึงทำอะไรมึงนึกถึงคนข้างหลังด้วยนะเว้ยอย่าลืม
เออแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นเว้ยแบบว่า
มึงมันทำให้เห็นว่ามึงรักกันจริงแต่มึงรักกันในทางที่ผิดเว้ยเข้าใจปะ มึงรักกันในทางที่ผิดเว้ยมึงรักกันจริงแต่
แต่มันก็ยังดีที่เบรกได้เว้ยมันก็พูดถึงยากอ่ะ
ที่มึงยังฟังกูอ่ะ
40 คนนะแล้วมันแบบอารมณ์มันขึ้นเรื่อยๆมัน แก๊งเขาก็เป็นเหมือนกันเหมือนกับเราอ่ะกูก็มองว่ามันก็เหมือนกันเว้ย
กูเองอ่ะกูเอง
ไม่เว้ย
ไม่เป็นไรพี่
อ้วนก็เป็นอ้วนก็พูดอ้วนก็พูดตอนนั้นอ่ะ
มันจะได้ทำให้รู้ไงว่าmeeting ที่เราไปมาแม่งทำให้เราแบบดีขึ้นแก๊งเราแม่งไปจับมือกันแน่นจัดอ่ะ
เพราะว่าเราคืออะไร
คือครอบครัวเพื่อน
กูไม่ได้ไปเนี่ยกูไม่ได้ไป
ไอ้พวกไม่ได้ไปก็ไม่รัก
แล้วก็อีกอย่างอ่ะเรื่องแรกเลยนะ ใครถอดชุดบ้านใบมึงกลับแก๊งมามึงโดนปรับ2 ล้าน
เอารวยเลย
มึงเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่ง วันละถ้ามึงปรับกูเช็ค OCIC ถ้ามึงเปลี่ยนกูปรับ2 ล้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งการโดนพวกมึงโดนปล้นกูเป็นห่วงพวกมึงเรื่องโดนปล้นเข้าใจไหม เพราะว่าถ้าพวกมึงโดนปล้น
ไม่แล้วอย่าคิดนะว่าถ้าตัวเองไม่ stream มันไม่โดนแล้วถ้ามึงไปโผล่ stream ใครสักคนแล้วก็มีเห็นเข้ามาแล้วมึง
อะไรอ่ะ
เรื่องที่สองเหมือนเดิมห้ามปล้นเด็ดขาด
ไอแวนบอกไม่มีแก๊งก็ไม่มีกฎแก๊งนี่ไอแวนบอกอ่ะ
ซีดเลย
ไม่มีกฎแก๊งมึงก็กลับไปอยู่เดียวไทม์
ไม่กูยังไม่พูดเชี่ยเลย
มึงพูดเลยไอ้ควายทำมากู
ตอนนี้ไม่ได้พูดครับอันนั้นรู้ติดตลก
หนึ่งเรื่องชุดนะมึงห้ามเปลี่ยนเพราะว่าการโดนพวกมึงโดน เรื่องข้อที่สองเลยนะ ห้ามปล้นเด็ดขาด
อันนี้หัวบ้านร้องไห้แล้วนะ
ข้อที่สาม
ห้ามถอดชุด
เดี๋ยวกูจะไปคุยกับทุกแก๊งว่าเหมือนเดิมดำน้ำกูขอถ้ามันไม่ฟ้องสภา มึงฟังกูกลับมากลัวแม่งหนักแน่แค่นั้นแหละ
คนมาหาได้
มีแก๊งเลย
เหมือนเดิมเราจะทำส่งแค่สภากับดูไว้แล้วก็โอเวอร์ แต่ราคาดูไว้กับโอเวอร์จะ 25,000 สภา 20,000 26,000 27,000 ค่อยว่ากันทีหลัง
ไอเคระยะ300กว่า
จากแก๊ง NTR สู่แก๊งบ้าน
ไอ้ตู้กูถามได้หน่อยไหมเพื่อน สมมติถ้ากูใส่บ้านใบแล้วกูโดนปล้นแล้วจับได้ว่าเป็นแก๊งอะไรเงี้ย
มึงก็จำมึงก็จำแม่งไว้อะแค่นั้นแหละ
จดไว้จดไว้เพื่อน
มึงก็จำแม่งไว้อะแล้วถ้าเรากลับมา
อย่าลืมนะเราไม่
มึงจำไว้เลย
เพนห้ามพกนะเว้ยขวดละล้านนะเพื่อนขวดละล้านนะ
ไม่ใช่ก็หลังจากนี้ใครพกอ่ะก็ให้มันโดนปรับกันเองเลยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของตัวเองแล้ว
ซองปืนกุญแจแดงด้วยเดี๋ยวเขาจะมา
เพน
เขาจะยึดซองปืนกุญแจแดง ยึดหมดเลย
ไม่เดี๋ยวคุยกับน้าเรื่องกุญแจแดงคุยให้เพราะเรามีเยอะมากมันแพงเดี๋ยวคุยให้
โอ้ยเขาก็มีเยอะเขาน่า
เขาน่าจะได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงเพนไม่ต้องพกเดี๋ยวไปซื้อ bandage มาเก็บไว้
อ๋อใส่เป็นเหมือน
แล้วแจก bandage เอาซองปืนห้ามใส่ถ้าใส่โดนปรับเองนะ
บอกว่าใจกันเองนะ
แต่เองหมดแหละพวกมัน
ข้อที่สามยัง อันนี้ข้อที่สี่แล้วปะ
เออ
ข้อที่สี่ส่งเงินเหมือนเดิมกันพวกมึงแผ่วส่งที่เคเหมือนเดิมเราทำทุกอย่างระบบแก๊งเหมือนเดิม
แล้วขอถามหน่อยคนขายยา
บบยากูทำไงเนี่ยอันเนี้ย
เออแป๊บนึงมันจะมีเรื่องนี้ด้วย เก้าอี้เราจะมี40สล็อตนั่นแหละปัญหาเลย
ใช่
ไม่เดี๋ยวกลับไปถึงเราก็บอกนะเลยว่าเรามาเอาเก้าอี้คืน ถ้ามีแก๊งไหนจะมาชิงกับเราก็เราเล่น40
ไม่ที่จะพูดคือไอ้แบร์มึงคือ NTR แล้วนะไอ้แบร์กิวมึงไม่ต้องเสียวไม่ต้องอะไรเลยนะ
มึง
คือตอนนี้มึงคือน้อง
ถ้ามึงไปแก๊งไหนอ่ะมึงโดนกูกระทืบแน่มึงจะเป็นเหมือนไอ้เหี้ยซุกี้อ่ะที่มันจะไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
อะไรนะ
มันจะไม่บูแดงบูฟ้าก็เอาหมดเลยนะ
กูเตือนแล้วนะถ้าสมมติมึง
อ๋อเขาดูไว้
พวกกูขึ้นเก้าอี้แป๊บเดียวไม่ได้ มึงจำไว้เลย บูแดงบูน้ำเงินทุกอย่างมึงหักแน่
เอาง่ายตอนที่เป็นมาแน่อะแค่นั้นแหละ
มึงเหลือแค่กุญแจตู้อะน้อง
เราจะอยู่กันเหมือนเดิมนะเซตเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นส่งเงินเหมือนเดิมส่งที่เค
แต่ใครขายยากูอยากให้แบบ
ใครที่ยังไม่ได้วุฒิอ่ะมึงไปเอาเลยตอนนี้มันจบแล้วเดี๋ยวมึงรอไปเอาพรุ่งนี้เราไปคุยกับโอเวอร์พรุ่งนี้ประชุมใหญ่อีกรอบนึง ให้มันเคลียร์ทุกอย่าง
พรุ่งนี้ต้องเข้าเต็มนะถูกไหม
เข้าเต็มนะเหมือนเดิม
เข้าเต็มเออ
เหมือนเดิม
เพราะว่ามันวันเสาร์นี่พรุ่งนี้ใช่ปะ
บอกเขาไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้จะมาคุยด้วยเลย
100,000เดือนหนึ่งถูกไหม
ถูกครับ
เริ่มวันไหนครับพี่
เริ่มวันที่29
ก็คือหลังที่เราเคลียร์อะไรเสร็จแล้วก็คือเริ่มวันนั้นแหละ
28พักวันหนึ่ง29เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ยมึงจะทำให้รู้เลยเว้ยว่ามึงรักแก๊งจริงหรือเปล่าถ้ามึงไม่ส่งเงินแก๊งแสดงว่า มึงแค่มาอยู่เพื่อแบบให้เพื่อนสบายใจอะแค่นั้นแหละ มึงช่วยกันเว้ยมึงกูอยากรู้เว้ยพวกจับมือกันแน่นไหมตอนเนี้ยแก๊งไม่มีแล้วอะ แค่นั้นแหละ แล้วก็
เขาถามว่าจะกลับมาสูทแดงหรือสูทดำ
สูทดำแต่ไปคุยโอเวอร์
เขาเป็นไง
เขารอคุยอยู่
ถามให้เลย
โอเวอร์เขารอคุยอยู่บ้างเมื่อกี้
เขาไปรอคุยโอเวอร์ปะ
ไปไหนบ้าง
เราอยากรู้ว่าคนที่ขายยาไม่น่าจะหาตายยังไง
ไม่สูทแดงไอ้สูทแดงต้องอยู่ที่เขา
ตกปลาน้ำลงน้ำลึกน้ำตื้น
ไม่เดี๋ยวกูคุยกับเขาได้ไม่เป็นไรคุยกับเขาได้
ไอ้แบมมึงบอกว่ามึงตกปลาได้มึงเชื่อกูไหม
ไวเบต้องส่งปะ
กูลงทุนกับยาไป2 ล้าน
ไวเบไม่ส่งแก
ไม่ใช่แต่อยากให้คิดนะว่าที่ส่งไอเบอะถ้ามันตัดเงินอะมันคือมันก็เป็นเงินเว้ยอย่าคิดว่ามันเป็นของเงินแค่มันส่งเกินเฉย
ไม่แป๊บนึงเนี่ยแป๊บนึงหรือว่ามึง
งขอแทรกได้ไหม
ได้ครับได้
แทรกได้ไหม
พี่มึงทำ
ครับครับสภาเชิญเลยครับ
นะเรียกให้ไปสภาครับ
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปครับ
ตอนนี้เลยมี
เดี๋ยวจะจบแล้วครับแป๊บนึงแล้วก็อีกเรื่องนึง กูขอเป็นเงิน500,000ไว้เบส2แท่งได้ปะกูจะได้ขึ้นให้อาวุธในระหว่างเนี่ยจบเดือนหนึ่งปุ๊บกูขึ้นอาวุธให้พวกมึงหมดเลย
คือมันเป็นตกวันละเท่าไหร่
เอ้ยแป๊บนะคือกูมองว่าอันเนี้ยที่เนี่ยนาจะเรียกไปคุยคือเราจะไม่ต้องลงเก้าอี้กูมองว่าถ้าลงก็ลงไปเลยลงก็ลงคู่ไปเลย
ดีไหม
ปะได้
พี่ชินแต่งตัวชื่อ
ไหนชิน
เฮ้ยใครขโมยรถผมวะเฮ้ยเฮ้ยพี่รถผม
ไอ้เพื่อน
ไอ้นี่ก็ไม่เรียกกูเลยไอ้นี่ไปไหนวะ
ขึ้นมา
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 พี่คนได้อีกปะได้อีกคนนึงนะ
นี่ไปไหมเนี่ย
ได้อีกคนนึงได้อีกคนนึงขึ้นมา
ขึ้นมา
เอ้ยผมไม่มีรถพี่ผมมีรถ
กดตั้งนะพี่
เออมึงหามาเลยมึงหามาเลย
เอ้ยกูจะไปสมัครช่างนะแล้วพวกมึงขึ้นแกงกูให้กลับนะ
อย่าบ้าอย่าบ้า
เอาจริงนะนี่
ไอ้เหี้ยแต่ไปเป็นแต่ก็ดีนะมึงเนียนไปเป็นนี่ดิตู้ช่างอ่ะ
พี่
ตู้แกงช่างอ่ะ
ทำงานอะไรอ่ะกูลืมคิดเลย
กูถึงบอกกูจะไปสมัครช่าง
NTR ไปสมัครช่างหมดเลยปะล่ะ รั่วเลยนะเว้ย
เดือนหนึ่งได้ไหม
เป็นตำรวจให้มาไหมลุงมัมซัมเบ้ไม่มีใครเอากูลงแน่
ไม่เหมือนว่าเราจะไม่ต้องลงเก้าอี้มั้งแต่กูมองว่าเราลงไปเลยไหนๆก็ โอเวอร์ต้องโดนอ่ะเหมือนว่าโอเวอร์ต้องโดนลงแล้วเราไม่โดนไหม
โดนคุยกับพี่
โดนคู่ไปเลยนะถ้าเนี่ย
ใช่โดนคู่ไปเลยพี่
ที่บ้านทำไมเขาประกาศที่บ้าน
อ้วนทักมาหา เหมือนหมอตายอยู่ข้างในปะ ครับนะ
จริงๆของมึงสีเงาไงของกูสีดำด้านไงเพื่อน
เอาเดี๋ยว อย่างนี้พี่จะบอกก่อนเลยว่า ส่วนแรกอ่ะมีสองส่วนที่ต้องคุยส่วนแรกเลยคือ พี่ไม่ไปไม่ทัน ไอตอนที่เราคุยกับโอเวอร์ข้างหน้าใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้แบบมีการที่จะแบบไป โอเคมันอาจจะเป็นอารมณ์แต่ว่ามันก็ไม่มีพฤติกรรมที่จะส่อเสี่ยงไปทางแบบ จับพงจับผิดอะไรกัน อันนี้พี่พูดถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยว เราก็คงเป็นเหมือนเดิม
พี่ครับผมขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับผมขอลงกับโอเวอร์เพราะว่าผมมองว่าฝั่งผมก็ได้มันไปเชิง OC แล้วอะตอนนั้นอะณตอนนั้นถึงพวกผมจะไปคุยก็ตามแต่ตอนนั้นอะผมมองว่าแก๊งผมอะทำไม่ถูกผมควรได้รับบทลงโทษครับพี่ผม ถือว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นผมขอลงเองแล้วผมขอปลดเองด้วย ลงไปคู่โอเวอร์ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่โอเคครับสำหรับผมนะผมมองว่าคนในแก๊งมันไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ทั้งที่โตผมก็หลายคนอะ แต่มันทำกันไม่ได้อะ ผมขอลงครับนะยังไงผมก็ยืนยันขอลงถ้าโอเวอร์ลงโดนลงแล้วผมไม่ได้โดนลง ผมรู้สึกไม่สบายใจทางแก๊งเลยครับ ผมคุยมาละพอเมื่อกี้เหมือนพี่เหนียวบอกมาละแต่อันนี้คือผมคุยมาแล้วแบบไม่สบายใจกันดีครับก็คือขอลงไปคู่โอเวอร์แล้วเดี๋ยว
อูอาผู้คอเวนนิทานถูไล
คือพี่อยากเข้าใจว่าโอเคเนี่ยคือมึงแสดงเจตนาของมึงแล้วแต่มึงต้องเข้าใจมุมมองของพี่ด้วยพี่เป็นกลางอะไรที่มันไม่สมควร มันก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้น
ว่าผู้ขอเวนนิทานถูไล
เข้าใจใช่ไหม คือรู้ว่ารับผิดชอบร่วมกันแต่ว่า มันไม่สมควรอะที่พี่จะทำแบบนี้กับมึง
ไม่งั้นน้าให้ผมอยู่ต่อแต่พวกผมขอลงเองแล้วผมขอปลดแก๊งตัวเองสักเดือนครับ น้าให้อยู่ต่อแต่อันนี้คือผมจะมาพูดว่าน้าให้ผมอยู่ต่อ ผมโอเคครับผมอยู่ต่อได้แต่ตอนเนี้ยคือผมขอลงเก้าอี้แล้วก็ปลด NTR ออกจากสภาก่อน เดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าโอเวอร์กลับมาทำแก๊งได้เมื่อไหร่ผมจะกลับมาพร้อมโอเวอร์ครับ
เพราะว่าน้องมัน คือพอมันหลังจากเหตุการณ์นั้นนะพอไปคุยกันที่อุโมงค์อะไรเงี้ย มันรู้ตัวกันหมดเลยว่าแบบมันก็ไม่ได้ถูกอ่ะ
ก็ดี
มันก็เลย
ตัดสินใจดี
มันผมว่ามันลงไปเลยดีกว่า
ผมลงคู่โอเวอร์ได้ครับไม่เป็นไรครับนะขอบคุณน้ามากครับ
โอเคแต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยพี่บอกเลยนะ ว่ามันไม่แฟร์กับมึง
อ่ะไม่เป็นไรครับพี่แต่ ไอ ผมขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมถ้าน้าอยากช่วยจริงผมขอไม่ยึดกุญแจแดงกับให้พวกผมขายยาได้ไหม แค่นั้นเลยครับที่ผมจะขอเป็นแค่นี้เดี๋ยว
เอากุญแจแดงไปแล้วก็รถประมูลไปคืนไป
แล้วก็ขายยาได้ครับพี่
ไม่เอากุญแจแดงคืนไปมึงจะขายยาอะไรใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
อ๋อ ขายยานี่มันปกติประชาชนขายได้ไหม
ไม่ได้ครับเฉพาะแก๊งเท่านั้นที่ขายได้ผมขอ
ไอ้วุฒิ คิ้ววุฒิกับคิ้ว
พี่บอกว่าจะให้กุญแจแดงใช่ไหม
ใช่
ผมมีอยู่แล้วผมมีอยู่แล้ว
ถ้ามีกุญแจแดงพี่ต้องมีบัตรแก๊งเลยนะถ้ามีบัตรแก๊ง
ก็เขามีอยู่แล้วไงเรายังไม่ได้ยึดเขา
อ๋อคือเรายังไม่ยึดเขาถูกต้องไหมพี่
ใช่
โอเคครับคือถ้ามีบัตรแก๊งมีกุญแจแดงอันนี้คือขายยาก็คือปกติครับแต่ว่าถ้าสมมติไม่มีบัตรแก๊งเนี่ยถ้าขายยาไอ้ที่ครับใช้กุญแจแดงเนี่ยจะโดนปรับ1,000,000ครับ แต่ถ้าเขามีบัตรแก๊งหรือกุญแจแดงนี่ก็คือขายได้ปกติ
แต่ว่าอันนี้มันคือเงื่อนไขที่ต้องแตกต่างออกไปเข้าใจใช่ไหมวุฒิ
เข้าใจครับ
ก็เอาเป็นว่าตามนี้เอากุญแจแดงคืนไปแล้วก็รถประมูลคืนไปซะอันนี้เป็นกรณีที่มึงรับผิดชอบตัวเองปลดตัวเองลงพี่ถือว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ได้ครับพี่
น้อยๆให้พี่ทำให้มันถูกต้องอย่างนี้ดีกว่านะ
ได้ครับ
เห็นใจกันหน่อย
ได้ครับพี่ครับ
เอารถประมูลคืนเขาแล้วก็เอากุญแจแดงทิ้งไว้ยัง
ยังไม่ได้ยึดครับพี่ไม่ได้ยึดอะไรสักอย่างเลย
แล้วรถอะ
มาขอไม่ได้ยึดครับยังไม่ได้ยึดครับพี่
ก็ยังคงอยู่ตามนั้น แต่ว่าไม่มีแก๊งอะคือให้ขายยาได้นะแต่ว่าเสื้ออะไรพวกเนี้ยระวังไว้นิดนึง
ได้ครับพี่อันนี้ไม่ได้เสื้อแก๊งครับเสื้อครอบครัวครับ
โอเคตามนั้นแหละไปพักผ่อนเถอะไป
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ
โอเคครับโชคดี
เพนถือไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครอบครัวเราใหญ่
อะไรนะครับเพนถือไม่ได้ครับเพนถือไม่ได้
ทำไมโอเค
ลบชื่อปะ
บ้านเรื่องบ้าน
บ้านก็ไม่ได้เพื่อนบ้านก็ไม่ได้ไม่เป็นไรบ้านก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับไปบ้านเพื่อนเหมือนเดิม
เฮ้ยฟังนะบอกให้เอาเพนเก็บให้หมดเลยนะอย่าเอา
กุญแจบ้านเดี๋ยวกูไปคืนนายกเอง
ไม่แต่ขออะไรอย่างหนึ่งนะเอากฎห้ามเอาผู้หญิงมาแล้วออกได้ไหมถือว่าพี่ขอได้ไหม
ไม่ใช่คือที่มันมีกฎเนี้ยเพราะว่าคนน่ะมันชอบไม่ทำงานกัน
ไม่เพราะไอเคไม่ทำงาน
พี่เคคนเดียวเลยพี่เค
ทำงานเวลาให้ไปงัดร้านอ่ะ
เปิดรถใส่เสื้อคู่ไอ้เหี้ยเปิดรถใส่เสื้อคู่ไอ้ควายไอ้เปิดรถใส่เสื้อคู่
เรามาคุยกับ Over ใช่ปะ
ไปคุยโอเวอร์
พี่ใบไอ้เปิดไฟ
คุยกับโอเวอร์
ให้สาวผมใส่บ้านใบได้ไหมพี่
ไอ้เปิดรถใส่เสื้อคู่ไอ้ควายเปิดรถใส่เสื้อคู่
เฮ้ยนาดาว
ว่าไง
อยู่ไหนอะกลับไงอะ
อะไรนะ
เอาแล้วกูกลับไงอ่ะ
ผมเป็นประชาชน
อีกินไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยตัน
เอาแล้ว
ไอ้กินไปพาว
รถใครว่างไหม
มึงพาม